สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เจาะลึกทั่วไทย inside Thailand นะคะ ประจำการวันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันจันทร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้อาจจะแปลกตาไปสักนิดนะคะ คุณดนัยก็จะไม่อยู่ สอง วันนะคะ พี่ประจักษ์มวงศาก็จะมารับหน้าที่แทนทั้ง สอง วันค่ะ
ครับก็มาเป็นมวยแทนสองวันนะครับแต่ว่าก็ยังมีความเข้มข้นรวมทั้งสีสันที่น่าสนใจเช่นเดิมนะครับ
ใช่ค่ะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ นะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ค่ะ Facebook Live กันสดๆ ตอนนี้เลย Facebook เจาะลึกทั่วไทย inside Thailand และอีกหนึ่งช่องทาง YouTube สี่ ช่องทางที่เราสามารถติดต่อสื่อสารถึงกันได้ แต่ช้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเบรกแรกคุณดนัยมีประเด็นที่จะต้องเข้ามาเคลียร์นะคะ เดี๋ยวเราไปทักทายคุณดนัยพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณดนัยคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณอมรรัตน์และคุณประจักษ์ครับขอบพระคุณครับ
หาย หายไปไหนคะ มีคนฝากถามเต็มเลยค่ะเนี่ย ต้องขออนุญาตถามจริงๆ ว่าจะไม่ถามแต่เขาถามมาคุณดนัยหายไปไหนคะ ส่งเสียงมาแทนหายไปไหนคะเออ
คืออย่างนี้คืออย่างนี้ที่จริงผมไม่ตั้งใจจะส่งเสียงมาเลยนะเนี่ย
อืม
แต่ที่ต้องส่งเสียงมาด้วยเหตุผลเดียวจริงๆระยะนี้ข่าวลือมันเยอะ
ค่ะ
ลือว่าถูกปิดรายการ
เออ
ลือว่าจะย้ายช่อง
เออแล้วย้ายไหม
ดังนั้นดังนั้นดังนั้นพูดกันชัดๆเนี่ยนะครับว่า ยังไม่ถูกปิดรายการ
เออ
และไม่ย้ายช่อง
ยังอยู่ที่นี่อืม
ชัดเจนไหม
อืม
แต่แต่แต่ว่าแต่ว่าสาระจริงๆที่ ต่อสายเข้ามาคุยกับคุณอมรรัตน์กับคุณประจักษ์นะฮะ ก็ต้องย้อนความกลับไปเมื่อสักวัน วันที่สิบสิ
ค่ะ
ใช่ครับสิบธันวาครับ
อ่าสิบธันวาจำได้ใช่ไหมครับว่าที่กระทรวงพัฒนาสังคมมีม็อบคนพิการปลดแอกไปปรากฏตัวที่นั่น
ค่ะ ใช่ค่ะเขาไปเรียกร้องข้อเสนอคนพิการต่างๆให้ภาครัฐได้รับรู้รับทราบว่าเขามีความเดือดร้อนใจอะไรอยากให้ภาครัฐแก้อะไรบ้างค่ะ
เขาก็ไปเปิดการแสดงตั้งเยอะแยะมากมาย
อืม ใช่
หลังจากวันนั้นเขาก็ผลิตคลิป
อืม
เขาก็ผลิตคลิปแล้วก็ชูดขึ้นโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
ขยับมาอีกวันหนึ่งก็น่าจะเป็นวันศุกร์ที่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเรานำเสนอเรื่องนี้ค่ะอืม
ศุกร์ ศุกร์ที่สิบเอ็ดเนี่ยเราก็ไปเจอคลิปของขบวนการคนพิการปลดแอก
ค่ะ
ซึ่งซึ่งสาระ ในคลิปที่เขาทำกันขึ้นมาและเผยแพร่กันออกมานั้นเราเห็นเราก็ตกใจ จริงหรือเปล่ามีอย่างนี้จริงไหม
อืม
อืม
ถ้าฉะนั้นแฟร์ๆนะ ย้อนความกลับไปนิดหนึ่งย้อนความกลับไปนิดหนึ่งไปดูคลิปที่
คลิปวันนั้น
ที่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  คนพิการปลดแอกเขาผลิตแล้วเขาปล่อยออกมาสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะไปดูคลิปนิดหนึ่งเชิญฮะ
ค่ะ อ่ะจะได้นึกเรื่องราวออกนะคะเชิญเลยค่ะ
รัฐบาลไม่เคยสนใจที่จะเป็นหนทางที่จะขึ้นกับคนพิการแบบนี้ไม่มีเลย ที่กมที่ ที่กระทรวงพัฒนาสังคมมนุษย์พมแท้ๆนะครับ ที่จริงจะต้องให้มีคนพิการขึ้นได้ด้วยครับ ผมขอประณามการที่กระทำแบบนี้นะครับ ถ้าผมเป็นคนพิการที่ใจไม่ถึงขึ้นมานะครับ ประชาชนจะไม่ได้คนอื่นๆจะไม่ได้มีชีวิตที่ดีครับ เราจะต้องเอาประชาธิปไตยกลับคืนมา คนพิการต้องได้อยู่ดีกินดีครับพี่น้อง รัฐบาลไม่เคยสนใจที่จะเป็นหนทางที่จะขึ้นกับคนพิการแบบนี้ไม่มีเลย ที่กมที่
อ่ะวนละวนละ
ครับ
ค่ะคุณดนัยคะ
ครับ ครับครับครับ
เห็นคลิปแล้วชัดเจนมากเลยเขาไปกระทรวงพมแล้วกลุ่มคนพิการเขาก็ไปประจานไงว่าเอ๊ะทำไมหนทางมันไม่มีทางลาดสำหรับคนพิการ
ครับ
อืม
อันนี้ในคลิปตามคลิปที่ปรากฏค่ะอืม
ครับ
ตายไฮปาร์คเลยครับ
ครับเมื่อวันเมื่อวันศุกร์ที่สิบเอ็ดเราก็หยิบเอาคลิปของขบวนการคนพิการปลดแอกคลิปนี้มาเผยแพร่
มานำเสนอใช่ค่ะอืม
ถูกไหมถูกไหมคงคงคงคือเขาปรากฏอยู่ในเอ่อ
อืม
ทวิตเตอร์ในกลุ่มของพวกเขานั่นแหละ
ค่ะ
ขณะเดียวกัน ใน Twitter ของพวกเขากันเองอีกหนึ่ง Twitter นั้นก็ได้เอาภาพนิ่ง หนึ่งภาพ
ค่ะ
มาโพสต์แล้วก็แล้วก็บรรยายประกอบเป็นถึงกระทรวงแต่ทางคนพิการ
ยังไม่มีเลย
แล้วก็ question mark แล้วก็ question mark แปลว่าไม่มีอะไรประมาณนั้น
อืม ค่ะ
เราก็เอาสิ่งเหล่านี้มานำเสนอพอนำเสนอไปเสร็จปั๊บเนี่ย
อืม
ผมจำได้เลยพอตกสายๆนิดหนึ่งปลัดพัชรีปลัดกระทรวงพมปลัดพัชรี
ค่ะ
ก็สะกิดมาแรงพอสมควรแล้วก็เข้าใจนะ
อืม
ปลัดพัชรีปลัดพมก็บอกว่าใช่ใช่
อารยกุลอืม ค่ะ
ปลัดพัชรีก็บอกว่า อยากให้ตรวจสอบซ้ำอีกทีกระทรวงพัฒนาสังคมเขามีทางสำหรับวีลแชร์คนพิการไม่ใช่ไม่มี
ค่ะ
สาระที่เขาเอาอาจารย์ในคลิปเนี่ยมันไม่จริงประมาณนั้น
อืม ค่ะ
เมื่อเมื่อเมื่อปลัดท่านยืนยันมาอย่างนี้เราก็แฟร์ๆนะเราก็ต้องนำเสนอข้อมูลซีกของกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับ และไม่แค่นั้นนะคุณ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 บุญยอดคุณบุญยอดก็ได้ถ่ายคลิปเลยได้ถ่ายคลิปเลย ว่าว่าที่พมเนี่ยมันมีทางสำหรับวีลแชร์คนพิการ
มันมีทางสำหรับคนพิการ
อืมคุณบุญยอดสุขถิ่นไทยนะฮะ
ไปดู ผม ผมเข้าใจว่าก็คงจะมีคลิปขึ้นจอนะฮะก็เป็นคลิปจาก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 คุณบุญยอดเนี่ยนะครับ
นี่นี่นี่ใช่ใช่อืม อืม
ก็เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกันข้อมูลจากซีกของคนพิการปลดแอกกล่าวหาว่าไม่ได้ทำทางคนพิการ
อืม
แต่ข้อมูลจากปลัดข้อข้อมูลจากคุณบุญยอดประชาธิปัตย์ยืนยันว่ามีทางสำหรับคนพิการ
ค่ะ
ก็ก็ก็แฟร์ๆก็ต้องนำเสนอให้มันครบถ้วน
ค่ะจริงอย่างนี้ท่านปลัดอธิบายแบบนี้ค่ะคุณพัชรีอายกุลบอกว่าอาคารของ
ครับ
ครับ
กระทรวงเกือบทุกอาคารเนี่ยมีถนนทางลาดรองรับคนพิการแต่ว่าอาจจะมีบางส่วนอยู่ระหว่างการปรับปรุงแก้ไขอยู่ก็มีบ้างบางส่วน
ครับ โอเคครับ
ก็แสดงว่าเกือบครบทั้งหมดอาจจะมีบางส่วนหลงหรือบางจุดหลงหรือเปล่าเพราะว่าที่คนพิการไปเขาก็ไปที่พมมันมันคนละจุดกันหรือเปล่าอืม
ครับ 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 นั่นสินั่นสิ
มันต้องอธิบายให้ชัดว่ามันคนละจุดหรือเปล่าแต่เขามีหรือไม่ไม่ไปขึ้นทางลาดเขาหรือเปล่านี่ก็ต้องเคลียร์กันให้ชัดๆถูกไหมคะอืม
นั่นสิ นั่นสิ ถ้าเช่นนั้นถ้าถ้าเช่นนั้นก่อนที่จะวางสายผมสรุปอย่างนี้ก็แล้วกันก็คือว่ากระทรวงพมเนี่ยเขาทำทางสำหรับคนพิการ
มีเขายืนยันอืม
มีทั้งที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังทำเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ
รับทราบกันตามนี้
อืม
หันกลับไปทางซีกกระบวนการคนพิการปลดแอกที่เอามาประจานพมกล่าวหาว่าไม่ได้ทำทางไว้ให้คนพิการอย่างนั้นมันเป็นไปได้สองอย่างอย่างแรกก็คือ
ค่ะ
มันเป็นกลยุทธ์
อืม
สร้างประเด็นเพื่อให้ตัวเองเป็นข่าวแต่ถ้าเป็นกลยุทธ์สร้างประเด็นเพื่อให้เป็นข่าวถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆก็ ก็ก็ก็น่าเกลียดนิดนึงแต่ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าคนพิการปลดแอกเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่รู้
ครับ
เขาไปขึ้นในจุดที่มันไม่มีทางคนพิการก็
อืม
อืม
มองกันกลางๆนี้ก็แล้วกัน
ครับ
ค่ะ
นะนะนะ
อ่ะ
อืมคือเขาเขาคงไม่ได้มาที่นี่บ่อยแล้วก็ไม่ได้ทำงานอยู่ที่นี่ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงทางลาด
ถ้างั้นผม ไม่ทราบ
ไม่ใช่คนแถวนี้อืมเขาไม่ใช่คนแถวนี้
อยู่ตรงไหน ครับ
ไม่ใช่ผมไม่ทราบแต่ก่อนอื่นนะคุณประจักษ์ต้องกราบขอบพระคุณคุณประจักษ์ที่
เออ
ครับ
เข้ามารับภารกิจแทนขอบพระคุณนะฮะ
ยินดีครับยินดีครับ
โอเคนะถ้างั้นประมาณนี้ก็แล้วกันอย่าไปลือนะว่าหมาแก่หายไปไหนหนึ่งยังไม่ถูกปิดรายการ
ค่ะ อ่ะยืนยันอีกชัดๆซิยังถามกันมาเนี่ยอืม
สอง ไม่ได้ย้ายช่องเอากันชัดๆก็แล้วกัน
ครับ
อืม
สมมุติว่าถ้าหมาแก่จะไปปรากฏตัวที่ไหน
ค่ะ
ที่ไม่ใช่ช่องเก้ามันก็คงจะเป็นอะไรที่เป็นรายการอื่นๆนะอย่างนั้นก็แล้วกัน
ค่ะ
นะโอเค
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมคุณดนัย
ค่ะสวัสดีค่ะคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์
ก็อุ่นใจได้นะครับสำหรับแฟนๆของคุณดนัย
คือเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ยังไงปีหน้าเรายังเจอกันอยู่แล้วยังเจอที่ช่องเก้าด้วยนะคะก็มาสยบข่าวลือสักนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าคุณดนัยหายไปแม้ว่าจะป่วยหรืออะไรคนจะคิดกันเยอะถูกสั่งพักรายการบ้างละถูกสั่งปิดรายการบ้างละแล้วมีประเด็นเรื่องพมที่อยากจะมาเคลียร์ด้วยก็รับฟังกันตรงนี้ชัดๆนะคะว่าทางกระทรวงพมเขาก็ขอเคลียร์อ่ะแล้วก็แฟร์นะคะในการที่จะเคลียร์ให้เขานะคะว่าเขายืนยันว่ากระทรวงพมเขามีการทำทางต่างๆสำหรับคนพิการ
ครับ อืม อืม ครับ
แล้วจริงๆเดี๋ยวนี้เราก็เห็นหลายสถานที่หน่วยราชการต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องมีทางสำหรับคนพิการโดยเฉพาะห้องน้ำด้วยนะคุณประจักษ์อืม
ใช่ เพราะว่าเป็น เป็นเรื่องที่ทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยต้องยึดถือปฏิบัตินะครับในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับบรรดาผู้พิการตามสิทธิของเขานะฮะ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวขอมาเรื่องนี้หน่อยไม่พูดไม่ได้และสัปดาห์ที่แล้วเราเล่นกันไปนะคะเป็นคดีระหว่างเสี่ยโป้สันธนะและบิณฑ์บรรลือฤทธิ์
อืม
เราก็คิดว่ามันน่าจะจบเพราะว่าเริ่มต้นจากคุณสันธนะประยูรรัตน์เนี่ยไปที่สตช.
ไปร้องเนี่ยแหละว่าคุณบินเนี่ยจะให้เสี่ยโป้โอนเงินไปแล้วก็ดูแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมอะไรอย่างไรเราก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะจบแล้วเพราะคุณบินก็ได้ออกมา อธิบาย
ใช่
ชี้แจงผ่านคลิปปรากฏว่าไม่รู้ตกลงอะไรกันอย่างไรเมื่อวานนะคะคุณสันธนะประยูรรัตน์จับมือกับเสี่ยโป้
อืม
ออกมา
แถลงข่าวใช่ครับ
แถลงข่าวซัดคุณบินบรรลือฤทธิ์เต็มๆกลายเป็นหนังกันคนละม้วนกับก่อนหน้านี้งั้นลองไปฟังดูนะคะเมื่อวานนี้นะคะคุณสันธนะกลับออกมาอีกรอบนะคะคดีกับคุณบินบรรลือฤทธิ์เรื่องของเงินบริจาคสิบล้านหรือสองล้านกับเสื้อสีชมพูไปฟังคุณสันธนะเมื่อวานนี้นะคะว่าออกมาแถลงตกลงประเด็นมันคืออะไรกันแน่เชิญค่ะ
ผม มีโครงการให้ใครในลักษณะเดียวกันซ้อนกันในช่วงเวลาเดียวกันนะลักษณะกิจกรรมใกล้เคียงกันอีก ก็มีเฉพาะของ คุณหมอในแพทย์บุญเท่านั้นโครงการเดียว นั้นจะคุณจะมีอีกโครงการหนึ่งหรือเปล่า ก็ตอบนะก็เดี๋ยวทุกท่านก็ถามเขาได้นะไปถามกันแล้วจะให้เขาจะพูดมาในโซเชียลในเพจของเขาในเฟซเขาก็ให้เขาชี้แจงนะผมจะรอฟังคืนนี้นะจะไม่นอนเลยจะรอฟังเขาชี้แจงคืนนี้นะแต่ถ้าคุณไม่ชี้แจงพรุ่งนี้สิบโมงครึ่ง ก็รับผิดชอบตัวเองแล้วกัน ในบิน
อ่ะ
ครับนี่ก็คือคุณสันธนะประยูรรัตน์อดีตได้เป็นอดีตรองผู้รองผู้การสันติบาลใช่ครับ
การสันติบาล ใช่ค่ะก็นะตอนนี้ก็เป็นนายสันธนะประยูรรัตน์ไปแล้วนะคะที่สำคัญเมื่อวานเนี่ยเขาไม่ได้มาแถลงข่าวคนเดียวนะ
อืม ใช่
เขาจูงมือกับเสี่ยโป้โป้อานนท์ด้วยเพราะว่าโป้อานนท์เนี่ยคือคนที่ไปเกี่ยวข้องกับไอ้เงินก้อนนี้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างไรแต่เมื่อวานหลายคนก็สับสนนะนักข่าวก็งงๆนะกับโป้ที่ออกมาแถลงข่าวรอบนี้ตกลงยังไงตกลงพี่บิน ยังไงเงินโอนเข้าบัญชีหรือโอนเข้ามูลนิธิก็ยังสับสน
ใช่ครับเพราะ
แล้วที่สำคัญเมื่อวานนี้นะคะเสี่ยโป้ออกมาชี้แจงพยายามจะไล่เรียงเหตุการณ์พยายามที่จะเล่าเลยไปเจอพี่บินบอกว่าจะให้เงินยี่สิบล้านแล้วพี่บินโทรมาบอกจะเอาเงินสิบล้านไปซื้อเสื้อชมพูอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็พูดไปถึงเรื่องของการที่พี่บินมีการติดต่อมาและให้โอนเงินเข้าบัญชีตรงนี้ก็เป็นประเด็นอันหนึ่งนะตกลงที่พี่บินชี้แจงบอกว่าโอนเข้ามูลนิธิแล้วให้ไปติดต่อผ่านคนกลางตัวเองเป็นแค่คนกลางไม่ได้เกี่ยวข้อง
อืม ครับ
แต่ถ้าฟังจากทางนี้แล้วเนี่ยคุณสันธนะเองเขาก็บอกชัดเจนนะเขาบอกเขามีหลักฐาน
อืม ครับ
เขามีพยานหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวพันกับคุณบินกับโครงการนี้แล้วเขาไปตรวจสอบแล้วว่าโครงการนี้ทำโดยคุณหมอบุญวนาสินไม่น่าจะมีโครงการซ้ำซ้อนแล้วคุณบินมาทำโครงการนี้อย่างไรรวมถึงจำนวนสัดส่วนตัวเสื้อด้วยใช่ไหมคะอืม
อืม ครับ คือพูดกันคนคนละครั้งนะฮะแล้วก็พูดกันหลายรอบ
คนละม้วนอ่ะ อืม
เสี่ยโป้นี่ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรณีของคุณสันธนะที่ไปร้องที่สตชแล้วก็จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณบิณฑ์นะครับแต่ว่าฟังจากเมื่อวานเนี่ยก็เป็นอีกอีก
อืม ค่ะ อีกม้วนหนึ่ง
อีกกรณีหนึ่งเป็นคนละม้วนเลยนะฮะสำหรับเมื่อวานนี้
เออหนังคนละม้วนกับชี้แจงก่อนหน้าอืม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องรอติดตามเดี๋ยวจะไปดูคลิปก่อนหน้านี้ไหมทันแม้ว่าคุณโป้ได้มีการชี้แจงจริงๆสืบเนื่องเนี่ยสืบเนื่องมาจากเนี่ยถ้าพูดกันตั้งแต่แรกเลยเนี่ยคุณสันธนะเนี่ยเขาขึ้นไปร้องที่สตช.ก่อนเขาไปร้องกรณีเรื่องนี้แล้วพอวันเดียวกันเสี่ยโป้ก็มาอัดคลิปแล้วก็มาชี้แจงว่างง
อืม ครับ
ทำไมคุณสันธนะเนี่ยถึงไป ร้องดำเนินคดีกับคุณบินแต่ว่ามันไปเกี่ยวพันกับคนชื่อซ้อซ้อก็เป็นทั้งเพื่อนสนิทพี่สนิท ของคุณ
อืม
สันธนะ
ครับ
แล้วเหตุสืบเนื่องจากว่าช่วงนี้เสี่ยโป้เขาบอกว่าเผอิญเขาอยากจะร่วมบริจาคด้วยสิบล้านแต่เงินเนี่ยไม่มีเดี๋ยวจะไปยืมซ้อให้ซ้อก็ให้ยืมแค่สองล้านไม่ให้ยืมแค่สิบล้าน
อืม ครับ อ่านี่นี่เสียงของเสี่ยโป้แต่ว่าฟังจากคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เนี่ยก็บอกว่าเสี่ยโป้เนี่ยแสดงเจตเจตนารมณ์ในการที่จะบริจาคเงินช่วยเหลือในโครงการที่เป็นประโยชน์สำหรับประชาชนโดยทั่วไปนะฮะ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นพูดไปคนละคนละม้วนคนละทางนะฮะ
อืม
ต้องเอาสามคนนี้มานั่งพูดคุยกันแต่ว่าคำถามสำคัญก็คือว่าคุณสันทนาเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้กรณีนี้อย่างไร
ใช่ เออคุณซ้อไง
อ่า
เพราะว่าเสี่ยโป้ไปยืมเงินซ้อซ้อเป็นคนสนิทของคุณสันธนะ
ครับ อ่า
แล้วคุณสันธนะบอกเลยบอกกับเสี่ยโป้ชัดเจนว่าจะไม่ให้ซ้อให้เสี่ยโป้ยืมเงิน
อืมครับ
อืมเพราะ รู้สึกว่าผิดปกติกับโครงการนี้หลังจากไปตรวจสอบแล้วเขาบอกเขาพยายามต่อสายหาคุณบิน
อ๋อ ครับ
ตั้งแต่ตอนแรก ยี่สิบสาม พฤศจิกาแล้วคุณบินก็ตอบไม่เคลียร์ นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงกลายเป็นประเด็นที่
อืม
พูดง่ายๆคุณสันธนะมาแฉคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์
ครับ
แล้วประกาศไว้เลยนะเมื่อวานนี้นะคะแถลงเสร็จนะคะแล้วบอกเลยนะคะว่าเมื่อคืนทั้งคืนจะเฝ้ารอเลยเฝ้ารอว่าคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์จะมีการชี้แจงอธิบายอีกรอบไหมหลังจากที่เขาตั้งโต๊ะแถลงเมื่อวานนะ
ใช่
คนละช็อตกับก่อนหน้านี้แล้วปรากฏว่าจนบัดนี้นะคะจนถึงบัดนี้ก็ยังเราก็พยายามเช็คนะคะพี่บิณฑ์เองก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงอธิบายใดๆในเรื่องนี้ซึ่งทางคุณสันธนะพูดชัดเจนว่าตั้งแต่เมื่อคืนจนเช้าวันนี้ถ้ามีการชี้แจงอะไร สิบโมงครึ่งเจอกันจะไปที่กองปราบปราม วันนี้จะจูงมือกับเสี่ยโป้ไปด้วยนะไม่ได้ไปกองปราบคนเดียวละ
ครับ
จะจูงมือกับเสี่ยโป้ไปที่กองปราบเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ในข้อหาอะไรรู้ไหมคะ
อืม
ฉ้อโกง
ครับ
และข้อหาพรบคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะให้ทางตำรวจนะไปสืบสวนสอบสวนที่มาที่ไปของเงินบริจาคตรงนี้แต่ว่าล็อตนี้เข้าใจว่ายังไม่ได้มีการบริจาคนะ
ครับ
อืม
คุณบิณฑ์เองเนี่ยก็ มีการอธิบายนะครับถึงที่มาที่ไปแล้วก็ย้ำว่าเสี่ยโป้เนี่ยเป็นคนแสดงเจตจำนงในการที่จะให้เงินนะครับมีเงินอยู่ ยี่สิบ ล้านบาทที่พร้อมที่จะบริจาคในโครงการที่เป็นประโยชน์นะฮะ คุณบิณฑ์เนี่ยยังพูดถึงคุณสันทนะด้วยนะครับบอกว่าถ้าออกมาพูดในลักษณะนี้แน่นอนที่สุดคุณบิณฑ์เนี่ยเป็นผู้เสียหายเพราะฉะนั้นคุณบิณฑ์ก็มีสิทธิ์ในการที่จะฟ้องร้องเช่นเดียวกันด้วยนะฮะ
อืม แต่ทางฝ่ายคุณบินก็ยังเงียบอยู่นะคะหลังจากที่มีการออกมาเขาเรียกว่ามีการอัดคลิปในการชี้แจงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็พยายามยืนยันด้วยนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นแค่ตัวกลางในการประสานกับคนทำเสื้อ
ครับ
กับทางคุณเสี่ยโป้ที่อยากจะบริจาคเงินเนี่ยให้บริจาคเงินโดยตรงผ่านไปทางมูลนิธิและจะได้เอาเสื้อเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเป็นเสื้อสีชมพู
ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าสรุปว่าตอนนี้มันคืออะไรอย่างไรเพราะนั้นดีที่สุดอย่างที่คุณประจักษ์บอกก็ต้องเอาเสี่ยโป้หนึ่งคุณสันธนะสอง
อืม
แล้วก็คุณบินสามมานั่งคุยกันพร้อมกัน
ครับ ใช่
แล้วก็ให้นักข่าวถามทีเดียวว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วก็จับกันตรงนั้นเลยว่า ช็อตไหนช็อตไหนตรงช็อตไหนไม่ตรงเพราะว่าฟังกันคนละรอบมันก็ไม่ตรง
ครับ
เสี่ยโป้พูดรอบแรกก็แบบหนึ่งใช่ไหมคะพอมาพูดอีกรอบหนึ่งหลายคนก็เลยเริ่มสับสนว่าตกลงเล่นอะไรกัน
ครับ ครับ
อืม
คือเรื่องของเรื่องจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเสื้อสีชมพูนะฮะถ้าจับจับประเด็นจับใจความจากที่คุณบิณฑ์มีการแจกแจงรวมทั้งเสี่ยโป้ที่มีการพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องเสื้อสีชมพูนะครับก็
ค่ะ
ประมาณ หนึ่งแสนตัว นะฮะหนึ่งแสนตัววงเงินเนี่ยก็ยังกลับไปกลับมาครั้งแรกบอกยี่สิบล้านตอนหลังก็มาสิบล้านนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะบริจาคให้ครั้งละสองล้านห้าครั้งบ้างเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยยังจับต้นชนปลายไม่ค่อยจะถูกแต่ว่าก็เอาเป็นว่าตอนนี้ต่างฝ่ายต่างก็ยังพูดไม่ตรงกัน
ค่ะ ใช่ค่ะโดยเฉพาะเรื่องเสื้อนะคะก็หลายคนก็เริ่มตั้งประเด็นละคุณนิรันดรเป็นเจ้าของเสื้อสีชมพูที่เขาแสดงความประสงค์จะบริจาคให้โดยที่จะเอาเสื้อตรงนี้มาแจกจ่ายให้แต่มีข้อแม้ว่าคนที่บริจาคจะต้องบริจาคเงินเข้าไปที่มูลนิธิศิริราช
ครับ
ตรงนี้เสื้อตรงนี้กระบวนการได้มาถูกต้องหรือไม่อย่างไรก็คงจะต้องให้คุณนิรันดรได้มีโอกาสออกมาอธิบายนะคะเพราะว่าฟังจากคุณสันทนะชี้แจงเมื่อวานก็เหมือนว่าเอ๊ะเสื้อที่มาที่ไปต่างๆเหล่านี้มันได้มาถูกต้องหรือไม่อย่างไรมีการอนุญาตถูกต้องหรือไม่เพราะทางคุณสันทนะเองก็พยายามที่จะตรวจสอบพยายามที่จะเช็คไปกับทางมูลนิธิและมูลนิธิบอกว่าคนที่รับผิดชอบเนี้ยคือหมอบุญวนาสินก็เช็คไปทางหมอบุญหมอบุญก็ยืนยันว่าเขาทำโครงการนี้เป็นโครงการระยะยาวถึงสิ้นปีนี้อืม
อืม ครับ ประเด็นที่บอกว่าให้โอนเข้าบัญชีส่วนตัวเนี่ยคุณบิณฑ์ก็แจกแจงนะครับบอกว่าให้โอนเข้าทางมูลนิธินะฮะ
อืม
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบัญชีส่วนตัวถึงบอกไงครับว่าถ้าพูดกันคนละครั้งสองครั้งอย่างนี้ยังไงยังไงมันก็ไม่ตรงกัน
ใช่ในขณะที่คุณสันทนะเองพยายามจะบอกว่าติดต่อสอบถามบินแล้วแล้วก็ตรวจสอบแล้วเนี่ย
ครับ
กลับกลายเป็นว่าเงินไม่ได้โอนเข้ามูลนิธินะ
อืม
เงินโอนเข้าบัญชีส่วนตัวคุณบินกลายเป็นประเด็นที่ทำให้คุณสันทนะเองเนี่ยค้างคาใจว่าทำไมต้องโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวจึงกลายเป็นประเด็นนี่แหละ
ครับ
ที่ถูกจับตามองเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราก็รอฟังนะคะช็อตหนึ่งเชื่อว่าทางคุณสันทนะวันนี้ก็จูงมือกับเสี่ยโป้ไปที่กองปราบ
อืม ครับ
ไปร้องทั้งสองข้อหาฉ้อโกงแล้วก็ผิดพรบคอมมีการเอาข้อมูลเข้าพรบคอมเพราะมีการชี้แจง
อืม
ผ่านคลิปอีกด้านหนึ่งเราก็รอฟังทางคุณบิน
ครับเพราะว่าคุณบิณฑ์เองก็มีต้นทุนทางสังคมเนี่ยสูงอยู่แล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมาบทบาทของเขาก็ได้รับการยอมรับในแง่ของเป็นบุคคลที่เสียสละแล้วก็ช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยยังไงยังไงคุณบิณฑ์ก็ต้องออกมาแจกแจงแน่นอน
นะคะว่าจะอธิบายอย่างไร ใช่
ครับ
แม้ว่าจะมีการอธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้ก็ตามนะคะเดี๋ยวเราก็คงจะต้องมาดูกันนะคะว่าณในที่สุดแล้วอย่างไรแต่วันนี้ก็เชื่อว่า ถ้าไม่ผิดอะไรอย่างไรนะคะเสี่ยโป้กับคุณสันธนะเองก็คงจะไปเจอกันที่กองปราบและเดี๋ยวเราก็ไปดูในช็อตนั้นต่อว่าจะเป็นอย่างไรส่วนประเด็นร้อนในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะในช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่าหลายคนก็หวาดระแวงอยู่กับเรื่องของโควิดที่จะระบาดระลอกสอง
อืม
ปรากฏว่าโน่นเลยค่ะเขาใหญ่ค่ะเขามีการจัดคอนเสิร์ตแบบเรียกได้ว่าเป็นท่ามกลางธรรมชาติเลยนะคะเป็นงานที่เรียกว่า Big Mountain Music Festival ครั้งที่สิบเอ็ดเขามีการจัดต่อเนื่องนะ
ครับ
สองวันนะคะวันเสาร์ที่สิบสองแล้วก็วันอาทิตย์ที่สิบสามเดี๋ยวเกริ่นไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาขยายความกันเขาบอกว่าจัดไปละ
อืมเพราะกำลังเป็นประเด็นเลยฮะกำลังเป็นประเด็นที่ทุกคนเนี่ยพูดถึงกันเยอะ
ใช่ เขาบอก จัดวันแรกเนี่ยตอนแรกโซเชียลก็ไม่เท่าไหร่นะก็มีการพูดถึงว่าหลังคอนเสิร์ตทำไมโอ้โหขยะละเกะละกะแต่ประเด็นที่มันร้อนแรงกว่าขยะละเกะละกะที่ทิ้งไว้เรี่ยราดของคืนแรกเพราะคอนเสิร์ตเขาแสดงแต่บ่ายสามถึงตีสอง
ครับ อืม
แล้วก็คืนวันอาทิตย์เนี่ยตามโปรแกรมเขาสี่โมงเย็นถึงตีสอง
ครับ
นะปรากฏพอเปิดเหตุปุ๊บแล้วก็เริ่มมีการโพสต์กันว่าคอนเสิร์ตที่จัดที่เนี่ยไม่มี social distancing แล้วยิ่งคอนเสิร์ตเล่นไปมันๆดึกๆปุ๊บหน้ากงหน้ากากก็หาย
อืม ครับ
แล้วที่หนักกว่านั้นก็คือคนแน่นมาก
อืมคือเว้นระยะห่างเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สำคัญเนี่ยก็มีคำสั่งของทางจังหวัดนครราชสีมานะครับในฐานะคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดนะที่ท่านผู้ว่าเป็นผู้ลงนามแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็มีการยื่นอุทธรณ์นะฮะแต่ว่าอุทธรณ์ไม่ผ่านนะฮะแต่ว่าการแสดงก็ยังแสดงต่อนะคุณอมรรัตน์นะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่ก็ต้องบอกเลยเมื่อวานนี้นะคะพอเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นนะคะแล้วเขาจะต้องมีการแสดงคอนเสิร์ตต่อนะคะในวันเมื่อวานนี้คือวันที่สองนะคะแต่อย่างไรก็ตามคนที่ไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็มีที่พักแถวนั้นแหละเพราะมันคอนเสิร์ตต่อเนื่องสองวันก็ปรากฏว่านะคะทางจังหวัดนะคะโดยเป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีคำสั่งนะคะจังหวัดนครราชสีมาที่
เออ ครับ
หนึ่งห้าเก้าแปดหนึ่งทับสองห้าหกสาม เรื่องปิดสถานที่ซึ่งมีโอกาสเสี่ยงต่อการแพร่โรคติดต่ออันตราย
ครับ
หลายคนก็คิดว่าอ๋อมีคำสั่งผู้ว่าแบบนั้นนั่นแปลว่าคอนเสิร์ตต้องหยุด
อืม
คอนเสิร์ตต้องแสดงไม่ได้และช่วงบ่ายที่คนจะเริ่มทยอยเข้าไปก็ไม่น่าที่จะแสดงคอนเสิร์ตได้ไม่แน่ใจมีคำสั่งไหมนะคะเดี๋ยวขอเล่นแต่ในส่วนคำสั่งนะคะก็ปรากฏว่าในช่วงเวลาต่อมาเนี่ยทางคณะจัดงานนะคะคณะจัดงานเองเนี่ยคะก็โดยนำโดยป๋าเต็ดหลายคนอาจจะคุ้นนะคะคุณยุทธนาบุญอ้อมรองกรรมการผู้อำนวยการอาวุโสหน่วยงานโชบิดบริษัท จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่จำกัดมหาชนเขาก็ยื่นขออุทธรณ์ ฉากก็มีการยื่นขออุทธรณ์นะคะเพราะปรากฏว่าระหว่างที่มีการเจรจาพูดคุยอะไรต่างๆยื่นขออุทธรณ์เนี่ยคอนเสิร์ตมันก็เริ่มไปแล้วเพราะว่าคนเนี่ยไปรอตั้งแต่บ่าย
อืม ครับ
เริ่มสี่โมงแต่บ่ายสองบ่ายโมงคนก็เริ่มเข้าไปแน่นแล้ว นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปอัปเดตหลายคนก็เริ่มมีความกังวลว่าลักษณะการจัดคอนเสิร์ตแบบนี้และช่วงปลายปีแบบนี้หรือรวมไปถึงการจัดกิจกรรมลักษณะแบบนี้มันยังมีที่อื่นเพราะนั้นอยากจะรู้ชัดเจนว่า
อืม
แล้วถ้าเป็นนโยบายส่วนกลางเนี่ยสบคจะว่าอย่างไรกรณีนี้จะถอดบทเรียนอย่างไรนะคะว่าจะมีการสั่งห้ามไหมสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นนะคะคุณประจักษ์ตอนนี้นะ เกาหลีใต้ ฮ่องกงเขาสั่งงด
ครับ อืม
สั่งงดการจัดงานเทศกาลปีใหม่แบบยาวไปเลยนะคะไม่มีการจัดงานเพราะว่าเขามีสถานการณ์เรื่องการระบาดระลอกสองในขณะเดียวกันมีข่าวว่าเยอรมันก็อาจจะมีคำสั่งเหมือนกันว่าจะมีการงดแต่ยังไม่เป็นทางการในส่วนเยอรมันแล้วบ้านเราจะประเมินสถานการณ์นี้อย่างไรนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะไปขอคุยกับระดับนโยบายนะคะว่า จะจัดการหรือจะมีมาตรการอะไรเรื่องนี้อย่างไรรวมไปถึงเราจะไปอัปเดตในส่วนของทางนครราชสีมาด้วยนะคะว่าหลังจากที่มีคำสั่งนะคะว่าให้งดจัดการคอนเสิร์ตปรากฏเขาก็มีการจัดคอนเสิร์ตต่อไปจนถึงสี่ทุ่มเมื่อวานถึงประกาศหยุดตรงนี้จะมีความผิดอะไรอย่างไรรวมไปถึงมาตรฐานที่จะมีการดำเนินการหรืออนุญาตนะคะให้มีการจัดงานลักษณะนี้หลังจากนี้จะมีอีกหรือไม่นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงเรื่องเหล่านี้นะคะในช่วงถัดๆไปค่ะ
ครับอืม
ไปพักกันสักครู่ค่ะ